สวัสดีครับ Srirachacamp นะครับ วันนี้ผมก็จะนำพัดลม พกพาน่ารักน่ารักนะครับ มานำเสนอคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมไดโนเสาร์นะครับผม จะมีทั้งหมดสามสีนะครับน่ารักน่ารักให้เลือกนะครับ จะมีสีเขียวนะครับ แล้วก็สีชมพูและสีเหลืองนะครับอ่าแต่ผมเอามาให้คุณลูกค้าชมสองสีนะครับผมสีชมพูและสีเขียวนะครับ จะมีสายคล้องคอให้นะครับผม แล้วก็สาย สายชาร์จของเขาสาย ยู เอส บี อ่านี่ครับสายชาร์จของเขานะ ตัวพัดลมนะครับ จะสามารถปรับระดับความแรงได้สามระดับนะครับผม แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับ อยู่ที่ตัวนะครับ นี่จะอยู่ที่ตัวตรงนี้เลยแล้วผมจะเปิดให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะเขาก็จะเป็นประมาณนี้อ่าจะมีสายคล้องให้แบบนี้เลย นี่นะครับ เอาไว้คล้องคอหรือว่าสะพายไปไหนมาไหนก็ได้ครับ เวลาเรา อ่าเราไปทำงานนะครับเหนื่อยๆนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้หรือว่าจะเปิดตอนอยู่ในรถก็ได้นะครับ หรือว่าอยู่ในเต็นท์ก็ได้ เราก็สามารถตั้งบนหัวเตียงได้นะครับผมเวลาเรานอนตอนกลางคืนก็สามารถเปิดไฟได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะ อ่ามาดูปุ่มเปิดของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น เป็นก้อนฐานก้อนใหญ่แบบนี้นะครับ สามารถเสียบชาร์จแบตได้เลย พี่ทิพย์กดนะครับ แล้วก็ กดแช่ไว้นะครับอ่าไฟก็จะขึ้นนะครับ ถ้าเรากดแช่ไว้นะ กดค้างไว้เลยไฟจะขึ้นแบบนี้อ่าทั้งสองตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไว้ปึ๊บอ่านี่นะครับ นี่ลมแรงมากนะครับ จะมีทั้งหมดสามระดับนะอ่ามาผมจะลองเปิดพัดลมให้ดูเลยอ่าขอปิดไฟก่อน ปึ๊บ ถ้าเราปิดไฟเราก็แค่กด กดค้างไว้เหมือนเดิมนะครับเปิดพัดลมกดหนึ่งครั้ง นี่นะครับลมก็จะมาแล้ว นี่เบอร์หนึ่งนะครับ แรงมากนะครับผมอ่าเบอร์สองนะครับ นี่ แรงมากนะครับ ตัวเล็กแต่แรงนะครับ นี่เบอร์สามนะครับ ขณะนี้ลมยังถึงอยู่เลยนะครับผมแรงมาก ตัวเล็กตัวจิ๋วแต่ก็เจ๋วนะครับผมนี่ แรงมากเลยหรือว่าเราจะเปิดควบคู่ไปกับไฟของเราก็ได้นะครับผมอ่า เวลาเราอยู่ในรถหรือว่าอยู่ใน ในเต็นท์นะครับ อากาศอาจจะร้อนนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะผมเวลาหรือว่าเวลาเราเดินป่านะครับอ่าเราร้อนเราก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ เป่าเราได้นะ อ่า เพราะว่าเราเขาจะมีสายของของคอให้เราอย่างนี้เลย เราก็ห้อยไปเลยก็ได้นะผมเวลาเราเดินป่าร้อนๆเราก็เปิด ระบายความร้อนของเราไปนะครับผม ก็ลมเย็นดีนะครับสำหรับตัวนี้นะราคาเพียงแค่ตัวละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเองนะครับผมมีบริการจัดส่งให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะครับ อ่าปิดเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะปิดเลยนี่ กดแค่เป็นไฟนะครับผมกดค้างไว้จะเป็นไฟ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันหมดทุกอย่างเลย นี่ครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ลมแรงนะครับ แล้วก็รูปลักษณะเขาน่ารักดีนะครับผมอ่า นี่นะครับ ไฟก็จะสามารถปรับได้สองระดับนะครับผมนี่จะ ถ้าเรากดกดค้างไว้นะ อ่าแล้วนี่คือปิดนะครับ เรากดค้างหนึ่งครั้งปึ๊บจะเป็นไฟแจ้งนะครับผมสว่างมากเรากดแช่อีกหนึ่งครั้งเขาก็จะ drop ไฟลงมานะครับผมอ่า กดหนึ่งครั้งก็จะปิดจะมีทั้งหมดสองระดับนะสำหรับหลอดไฟ แอล อี ดี นี่นะครับพร้อมสายคล้องคอแบบนี้นะ จะมีสามสีให้ลูกค้าท่านใดที่สนใจพัดลมไดโนเสาร์นะครับตัวเล็กน่ารักน่ารักแบบนี้ครับสามารถทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยทาง Srirachacamp นะครับผมหรือว่าจะสนใจพัดลมตัวใหญ่นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพัดลมแบตเตอรี่ในตัวขนาดสิบสองนิ้วขนาดเจ็ดนิ้วนะครับก็ทางเรามีจำหน่ายนะครับผมมีหลายขนาดเลยสำหรับตัวพัดลมนะผมสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือว่าคุณลูกค้าจะแวะเข้ามาชมที่ร้านเราได้นะครับผมที่ร้านเรามีอุปกรณ์เกี่ยวกับแคมปิ้งนะครับมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เตา สมอนะครับถุงนอนนะทางเราก็มีนะผมหรือว่าเป็นแผ่นปูรองนอนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอตัวพัดลมไดโนเสาร์นะไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทักเข้ามาที่เพจเราได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้เสียบสายชาร์จเรานะครับอยู่ตรงนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ